เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม สะพานบางแห่งไม่ได้มีไว้แค่ข้ามแม่น้ำ แต่มีไว้ข้ามภพ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อยุธยา สะพานข้ามแม่น้ำสายใหญ่ ท่ามกลางแสงจันทร์นวลที่สาดส่อง เป็นพยานให้กับความรักที่กำลังจะเบ่งบาน แต่แล้วทุกอย่างก็กลับตาลปัตร เจ้าสาวในชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์ ผมยาวสยาย ใบหน้าเศร้าหมอง ยืนอยู่ใต้สะพาน ดวงตาเหม่อลอย มองไปยังสายน้ำที่ไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เธอคือวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ด้วยความรักและความอาฆาต วันแต่งงานของเธอ ขบวนขันหมากมาไม่ถึง เธอถูกทิ้งไว้กลางทาง ด้วยคำสัญญาที่กลายเป็นลมปาก เจ้าบ่าวหนีตามหญิงอื่นไป ทิ้งเธอไว้กับความอับอายและความเสียใจ จนกระทั่ง เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองใต้สะพานแห่งนี้ วิญญาณของเธอไม่ไปไหน เฝ้ารอ รอเจ้าบ่าวที่ไม่มีวันกลับมา รอคำขอโทษที่ไม่มีวันได้ยิน เวลาผ่านไป จากปีสู่ปี จากความรักกลายเป็นความแค้น จากความหวังกลายเป็นความสิ้นหวัง ทุกคืนวันเพ็ญ เธอจะปรากฏกายเพื่อตามหาเจ้าบ่าวที่ทรยศ มีเรื่องเล่าว่า ใครที่ขับรถผ่านสะพานแห่งนี้ในคืนวันเพ็ญ แล้วเห็นหญิงสาวในชุดขาวโบกมือให้ อย่าได้จอดรับเด็ดขาด เพราะเธออาจจะพาคุณไปสู่ ความตาย และหากใครก็ตามที่คิดจะลบหลู่หรือพูดจาไม่ดีถึงเธอ จะต้องพบกับอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การผิดศีลข้อสาม การผิดคำสัญญา การนอกใจคู่ครอง ล้วนนำมาซึ่งเวรกรรมที่น่าสะพรึงกลัว ความรักที่ปราศจากศีลธรรม ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ถ้าคุณอยากรู้ว่า ใครกันแน่ที่ต้องชดใช้กรรมนี้ กดติดตามไว้ แล้วเราจะมาหลอนกันต่อในเรื่องหน้า